รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักเรียน รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร
วัน สอบ
อ่าถูกต้อง อ่า เดี๋ยวครูจะแจ้งชื่อทีละคนแล้วก็เดินออกมารับนะครับด้านใน
วิชานี้ใช่วะนี่คณิตได้ดี
ครูไม่รู้หรอกนะว่าเธอทำอะไรมา แต่ทำต่อไป ดีมาก
สามจุดเก้าสี่
เย้ โคตรเอา
แอคเกินพี่คือพี่แอคเกิน
คนต่อไปชลิดา
น้อยกว่าครู
เก่งมากครับ
แก้ตัว
ชลิดาก็ทำคะแนนสอบได้ดีทุกๆการสอบครูขอเสียงปรบมือให้ชลิดาหน่อยครับ
รู้ด้วยรู้ด้วยเก้าสี่ เห็นไหม
อ่ะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนสมการ x และ y นะครับ
ขอโทษนะครับครู ขอตัวดนัยก่อนได้ไหมครับ
ดนัย
ดนัยตามครูมา
สุรศักดิ์ ไปกับครู
หาย
เฮ้ยเดี๋ยวมา
อะไรวะ
ชื่ออะไร
ไอทิมไปไหนอ่ะ
ผู้ชายทวัฒน์เขาเรียกไปพบอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะครูเขาไม่ได้บอก
วันนี้พี่ชายเธอมารับช้านะ
อืมสงสัยคงติดเรียนมั้งไม่ก็ไม่ได้ติดเรียนกีฬากับเพื่อนสัก
เออวันนี้พี่มึงแบบช้า
พี่ที
เออโทษทีที่มาช้านะ ไปรีบกลับบ้าน บ๊ายบายนะ
เจอกันพรุ่งนี้เพื่อน
ชลิดา ครูธนกิจเรียกเธอไปพบที่ห้องปกครอง
เรารู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกเราเข้ามาพบในวันนี้
ไม่ทราบค่ะ
เรารู้เรื่องของดนัยเพื่อนเราไหม
ไม่ทราบค่ะ
ที่เรียกเรามาพบในวันนี้ เป็นเพราะว่าทางโรงเรียนทราบว่าดนัยทำการทุจริตข้อสอบ ครั้งล่าสุด โรงเรียนทราบว่าดนัยไม่ได้ทุจริตเพียงแค่คนเดียว เราอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ถ้าเรารู้เรื่องอะไร การที่บอกกับทางโรงเรียน จะช่วยทั้งตัวเธอและรูปคดีนะชลิดา
นักเรียนคนที่ครูขอมาแล้วนะครับ
อืม สอบสวนคนที่ครูสงสัยก่อนก็ได้ครับ
ชลิดา เดี๋ยวออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
เพื่อนของเราดนัย ทำการโกงข้อสอบ ทางโรงเรียนได้เบาะแสมาว่า มีนักเรียนคนอื่นๆในห้องเรียน ร่วมมือโกงข้อสอบในครั้งนี้ด้วย เธอรู้บ้างไหม
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
หนูไม่รู้เลยค่ะ หนูไม่ได้สนิทกับดนัยก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ
ไม่ทราบครับ
มีครั้งไหนที่มันไม่โกงเลยเหรอคะ
ถ้าเธอมีข้อมูลและไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะส่งผลลบต่อตัวเธอก็ได้นะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้ฉัตร ฉัตร เข้าใจนะว่าอยากปกป้องเพื่อน แต่ก่อนผมก็เป็นเหมือนคุณ แม่ของผมเป็นคนเจ้าระเบียบ เคร่งครัดในเรื่องการเรียนมาก ไม่ต่างอะไรจากแม่ของคุณ ไม่ว่าคะแนนสอบจะดีหรือไม่ดี ในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือความซื่อสัตย์ ถ้าแม่ของคุณรู้ว่าคุณทำเรื่องแบบนี้อีก เขารู้สึกยังไง ตอนนี้เขาป่วยอยู่ใช่ไหม ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ ถ้าคุณยอมให้ความร่วมมือ เรื่องจะไม่ถึงเขาเด็ดขาด
เลขที่หก
ชลิดา พรหมมา นี่คือตารางคะแนนสอบ ที่เพื่อนได้คะแนนเพิ่มขึ้น รายชื่อที่ถูกไฮไลท์ มีคะแนนสอบที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ชลิดา เธอมีอะไรเพิ่มเติมไหม คะแนนของเธอดีเหมือนเดิม แต่วิชาที่คะแนนเพื่อนเพิ่มขึ้น เป็นวิชาที่เธอคะแนนดี เธอช่วยเพื่อนไปทำไม ในเมื่อเธอเป็นเด็กเรียนดีอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ช่วงที่ผ่านมา ธุรกิจที่บ้านหนูไม่ค่อยจะสู้ดี แม่เล่าให้ฟังว่า รายได้ไม่ค่อยจะมี ขายของได้ไม่หมด มีคนมาทวงเงินแม่ หนูก็เลยอยากจะช่วยแม่ เพราะกลัวแม่จะโดนทำร้าย แต่นายเขาก็เลยเสนอว่าเขาจะช่วย แต่ว่าหนูต้องแบ่งรายได้ค่าหัวคิวให้เขา แล้วเขาก็แนะนำวิธีการโกงทั้งหมดให้กับหนู หนูรู้ว่า การโกงมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่หนูไม่มีทางเลือกจริงค่ะ
ขอบใจนะ ที่พูดความจริงกับครู ครูเข้าใจว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่ยังไงซะ การทำผิด ก็ต้องได้รับการลงโทษ แต่เธอสารภาพผิด และยอมรับความจริง ครูก็จะหาวิธีช่วย เพื่อลดโทษให้เธอ
แล้วเป็นเพื่อนหนูล่ะคะ
ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะยอมรับความจริงไหม
ซึ่งตัวย่อคำว่า strong นั้นมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ หนึ่ง S sufficient แปลว่าความพอเพียงนะครับผม
ครับผมก็มาในส่วนของตัวที่สองนะครับ ตัว T ย่อมาจาก transparent นะครับผมก็ความโปร่งใสนะครับ
สาม นะครับ R ก็คือ real life หมายถึงตื่นรู้นะครับ
ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัว O ย่อมาจาก onward นะครับผม แปลว่ามุ่งไปข้างหน้า
ต่อมาครับ N knowledge แปลว่าความรู้
ครับผมส่วนตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือตัว G Generosity นะครับ แปลว่าความเอื้ออาทร ครับผม keyword ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นคำว่า strong จิตพอเพียงต้านทุจริตเย้